สวัสดีครับ ผมชื่อนายศิวกรภูมิหนูนะครับ รหัสนักศึกษา 1660904457 ครับ วันนี้จะมาทำงานเรื่อง New Tech Based on IoT นะครับ หรือว่า Internet of Things บริษัทหรือว่าเทคโนโลยีขออภัยครับ ที่เลือกมาวันนี้นะครับ คือ Umitron นะครับ หรือว่า Umitron Farm นั่นเอง เป็นสตาร์ทอัพนะครับของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีที่สิงคโปร์ด้วยสตาร์ทอัพนี้พัฒนาเกี่ยวกับระบบการติดตั้งการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องอาหารและสิ่งแวดล้อมทั่วโลกนะครับ ก็คือเป็นฟาร์มสมัยใหม่ที่ใช้เทคโนโลยี Internet of Things เข้ามาช่วยนั่นเองครับสตาร์ทอัพรายนี้นะครับ ส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำผ่านเทคโนโลยีโดยใช้ Internet of Things เชื่อมโยงเทคโนโลยีทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อให้ระบบในการจัดการฟาร์มเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เช่นการสำรวจระยะไกลนะครับ ผ่านดาวเทียม เป็นทางรูปทางซ้ายมือนะครับ ดูได้ทางโทรศัพท์ แล้วก็การทำงานร่วมกับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับ ที่เขาเรียกว่า Fish Appetite Index ครับ หรือว่า FAI เป็นระบบตรวจจับความอยากอาหารของปลานะครับ ในมหาสมุทรแบบเรียลไทม์เลย เพื่อแล้วก็เราก็จะส่งให้เกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับ เรียนรู้และเก็บข้อมูลพฤติกรรมสัตว์ได้นะครับ แล้วก็ใช้อัลกอริทึมนะครับ วิเคราะห์เป็นข้อมูลวิดีโอนะครับ แล้วก็ส่งให้เกษตรกรผู้เลี้ยงเหมือนกันครับ ช่วยเรื่องการตัดสินใจครับ เรื่องการให้อาหาร ตามข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำครับ ส่วนทำไมต้องเป็น Umitron นะครับ หรือว่าบริษัท Umitron เนี่ยต่างกับฟาร์มที่อื่นยังไงนะครับ ตัวบริษัทเนี่ยจะเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตนะครับ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดการใช้จ่ายพลังงานและของเสียนะครับ ให้ผลผลิตคุณภาพสูงปลอดภัยต่อการบริโภคตามมาตรฐานสากลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ซึ่งเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมที่กระแสโลกให้ความสำคัญทุกวันนี้นะครับ ตามหลักการพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับ แล้วล่าสุดนะครับทาง CFP นะครับ ขออภัยครับ CPF ครับ ของไทยเราได้จับมือกับบริษัท Umitron นะครับ เป็นโครงการ Open Innovation นะครับ ระหว่างรัฐบาลไทยและญี่ปุ่น ส่งเสริมให้องค์กรธุรกิจจับคู่กับสตาร์ทอัพของญี่ปุ่นนะครับ เข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลขั้นสูง พัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับมาตรฐานของอุตสาหกรรมกุ้งไทยนะครับ หรือก็คือเราจะใช้เทคโนโลยีของ Umitron เนี่ยมาพัฒนาอุตสาหกรรมของบ้านเรานะครับ เป็นอุตสาหกรรมกุ้งประมาณนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ